เรื่องราวของรถตอลลิตาภูมิรัตน์ตำรวจหญิงมากฝีมือจากกองปราบผาที่ต้องเผชิญกับคดีซับซ้อนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายอาชญากรรมใหญ่ ทั้งการค้ามนุษย์คดีฆาตกรรมปริศนาและขบวนการทุจริตในองค์กรของตัวเอง เธอได้รับภารกิจพิเศษให้สืบคดีลับที่โยงไงไปถึงอิทธิพลมืดระดับประเทศ และต้องทำงานอย่างระมัดระวัง เพราะไม่รู้ว่าใครคือมิตรหรือศัตรู โครงเรื่องครับ ตอนที่เว้นรหัสลับจากกระสับแรกลลิตาได้รับมอบหมายให้สืบคดีฆาตกรรมหญิงสาวปริศนาในโรงแรมร้าง ศพถูกจัดวางในท่าประหลาด พร้อมรหัสลับที่ดูเหมือนเป็นคำใบ้บางอย่าง ตอนที่สองศพที่สองและรอยสักปริศนา การตายอีกครั้งที่คล้ายกันทำให้ลลิตาเริ่มเชื่อว่ามันเป็นฝีมือของฆาตกรต่อเนื่อง ตอนที่สามสายลับที่ถูกข่าวสายข่าวที่ให้ให้ข้อมูลกับลลิตาถูกฆ่าปิดปาก เธอรู้แล้วว่าตัวเองกำลังสืบคดีที่อันตรายกว่าที่คิด ตอนที่สี่แกะรอยจากกล้องวงจรปิดลลิตาพบเงาของชายลึกลับที่เกี่ยวข้องกับเหยื่อ แต่เมื่อพยายามสืบหาชายคนนั้นก็ถูกเก็บไปคน ตอนที่ห้าเกมแมวไล่หนูฆาตกรเริ่มเล่นเกมกับลลิตา ส่งข้อความลับท้าทายเธอตรง ตอนที่ชกแผ่นล้อจับที่พลาดเป้าลลิตาพยายามวางแผนจับฆาตกร แต่กลับถูกหลอกให้เดินเข้าไปในกับดัก ตอนที่เจ็ด อดีตที่ซ่อนอยู่ เงื่อนงำจากคดีนี้พาเธอไปสู่แฟ้มคดีเก่าของพ่อเธอที่เป็นตำรวจและตายอย่างมีเงื่อนงำ ตอนที่แปดเครือข่ายใต้ดิน คดีนี้อาจเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ามนุษย์ที่มีอำนาจสูง ตอนที่เก้าคู่หูที่ไม่น่าไว้ใจลลิตาเริ่มสงสัยว่าคนในทีมของเธออาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ ตอนที่สิบแทรกซึมเข้าสู่ศูนย์กลางอาชญากรรมลลิตาปลอมตัวเข้าไปสถานที่ลับของเครือข่ายมาเฟีย ตอนที่สิบเอ็ดฆาตกรในเงามืดฆาตกรเปิดเผยตัวตนบางส่วนผ่านข้อความที่ส่งถึงลลิตา ตอนที่สี่สองคนที่เธอไว้ใจมากที่สุด มีคนในหน่วยที่ลลิตาสนิทถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด ตอนที่สิบสามหลักฐานที่พลิกคดี เธอค้นพบหลักฐานที่อาจมัดตัวคนบงการเบื้องหลังทั้งหมด ตอนที่สิบสี่การต่อรองของปีศาจมีใครบางคนเสนอทางออกให้ลลิตาเพื่อแลกกับบางอย่าง เกมจิตวิทยาลลิตาถูกกดดันจากอำนาจมืดให้ล้มเลิกการสืบสวน ตอนที่สิบหกคืนที่ต้องเอาตัวรอด เธอถูกลอบสังหารแต่รอดมาได้อย่างหวุดหวิด ตอนที่สิบ เงื่อนงำสุดท้ายจากเหยื่อรายแรก หลักฐานสำคัญที่สุดอยู่ในมือของคนที่ไม่คาดคิด ตอนที่สิบแปดจับตัวประกันลลิตาถูกบีบให้เลือกว่าจะช่วยตัวประกันหรือจับตัวคนร้าย ตอนที่สิบเก้าศัตรูที่แท้จริง ผู้อยู่เบื้องหลังคดีทั้งหมดเปิดเผยตัว ตอนที่ยี่สิบเอ็ดไล่ล่าเดือด การไล่ล่าระหว่างลลิตาและฆาตกรสุดโหด ตอนที่ยี่สิบเอ็ดเดิมพันครั้งสุดท้ายลลิตาวางแผนสุดท้ายเพื่อโค่นเครือข่ายนี้ ตอนที่ยี่สิบสองเผชิญหน้ากับความจริง มีสิ่งที่ลลิตาไม่เคยคาดคิดเกี่ยวกับอดีตของตัวเอง ตอนที่อีสามสงครามระหว่างองค์กรสองเขาอำนาจใต้ดินเปิดฉากคำหันกัน ตอนที่ยี่สิบสี่การตัดสินใจของลลิตา เธอจะต้องเลือกเส้นทางของตัวเองหลังจากทุกอย่างจบลง ตอนที่สิบห้าบทสรุปของเงามืด ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยลลิตาต้องเผชิญหน้ากับผลลัพธ์ของการตัดสินใจของเธอ ฉากไล่ล่าที่ดุเดือด เช่นลาตาขับรถไล่ล่าคนร้ายอย่างเมือง วิ่งไล่จับบนดาดฟ้า หรือไล่ตามคนร้ายในตลาดที่เต็มไปด้วยผู้คนฉากไล่ล่าบนดาดฟ้า เกมแมวไล่หนู หลังจากได้รับข้อความท้าทายจากฆาตกรลลิตา และทีมงานวางแผนจับตัวเขาที่โรงแรมร้างกลางเมือง ตามเบาะแสจากกล้องวงจรปิด แต่เมื่อเธอบุกเข้าไปทุกอย่างกลับกลายเป็นกับดัก เสียงปืนดังขึ้นพร้อมกับควันสีขาวพวยพุ่งออกมาจากระเบิดควันลลิตารีบใช้แขนปิดจมูก ขณะที่เธอเห็นเงาของชายร่างสูงพุ่งออกจากห้องไปทางบันไดหนีไฟ หยุดเดี๋ยวนี้ เธอตะโกนพร้อมคว้าปืนขึ้นเล็ง แต่ชายคนนั้นไม่ชะงัก เขาวิ่งขึ้นไปบนดาดฟ้าลลิตาเร่งความเร็วตามขึ้นไป บนดาดฟ้า แสงไฟนีออนจากตึกระฟ้าสาดลงมาดอดดาดฟ้าปูนหยาบฝนที่ตกโปรยปลายให้พื้นลื่น ชายลึกลับพุ่งตัวไปข้างหน้ากระโดดข้ามไปยังดาดฟ้าตึกข้างเรากับเขารู้เส้นทางนี้เป็นอย่างดีลลิตาไม่มีทางเลือก เธอกระโดดตามไป กระแทก เท้าของเธอแตะลงบนดาดฟ้าอีกตึกหนึ่งอย่างจัง เธอเสียหลักเล็กน้อย แต่ยังตรงตัวได้ทัน ชายคนนั้นหันกลับมาเหลือบมอง ก่อนจะเร่งความเร็วขึ้นอีกลลิตากัดฟันวิ่งตามไป เสียงลมหอบหายใจแรงขึ้นเรื่อย เธอเห็นเขากำลังปีนไปตามบันไดหนีไฟด้านข้างของอาคาร ไม่รอดหรอก ลลิตารีบชักปืนขึ้นเล็ง แต่ชายคนนั้นพลิกตัวกลางอากาศ ก่อนจะถีบลงมาใส่ราวเหล็กจนมันพังลง ลลิตาต้องถอยหลบก่อนที่ราวเหล็กจะหล่นใส่หัว เขาใช้โอกาสนั้นพุ่งตัวไปที่ซอยด้านล่าง ลลิตาไม่ยอมให้เขาหลุดมือ เธอวิ่งไปจนสุดขอบดาดฟ้า แล้วคว้าท่อระบายน้ำก่อนจะไถตัวลงไปอย่างรวดเร็ว เธอตกลงมาขวางหน้าชายลึกลับที่กำลังจะหนี จบเกมแล้ว เธอยกปืนขึ้นเล็งตรงไปที่เขา แต่ชายลึกลับเพียงแค่ยิ้มก่อนที่เสียงมอเตอร์ไซค์จะดังขึ้น รถคันหนึ่งพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว เขากระโดดขึ้นไปซ้อนท้ายก่อนจะเร่งเครื่องหายไปในความมืด ลลิตากัดฟันแน่น เธอไล่ตามมาได้ไกลขนาดนี้ แต่คนร้ายก็ยังหนีไปได้อีก ฉันจะล่าแกกลับมาให้ได้ คอยดู เธอพึมพำกับตัวเองก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแจ้งทีมให้ปิดล้อมพื้นที่ทันทีสู่ประชิดตัวตอนที่สิทธิ์แทรกซึมเข้าสู่ศูนย์กลางอาชญากรรมลลิตาปลอมตัวเป็นลูกค้าระดับสูง เพื่อแทรกซึมเข้าภายแผนลับของเครือข่ายมาเฟีย ขณะที่พยายามหาทางเข้าถึงข้อมูลสำคัญ หนึ่งในบอดี้การ์ดของหัวหน้ากลุ่มเริ่มสงสัย เธอเป็นใคร ชายร่างใหญ่สูงกว่าแมงชนก้าวสุยสม เดินมาขวางทางลายียิ้มมุมปาก พยายามแสดงความมั่นใจ แต่รู้ตัวว่าโดนจับพิรุธแล้ว ฉันแค่หลงทางหาทางไปห้องน้ำเธอตอบเรียบโกหก ชายคนนั้นคำราม ก่อนพุ่งเข้าหาเธอด้วยความเร็วที่ไม่น่าเชื่อ การต่อสู้เริ่มต้น หมัดแรกของชายร่างยักษ์พุ่งเข้าใส่ลลิตาเบี่ยงตัวหลบทัน แต่แรงลมจากหมัดนั้นทำให้รู้ว่า ถ้าโดนเข้าไปเต็มคงจบแน่ใช้จังหวะที่เขาพุ่งเลยตัวไปก้มตัวลงต่ำแล้ว ฟาดศอกเข้าที่สี่ขางทันทำให้เขาชะงักไปเล็กน้อย แต่ชายคนนั้นยังอึดเขาหมุนตัวกลับมาพร้อมตวัดแขนกวาดต่ำลลิตากระโดดถอยหลังได้ทัน แต่ก็เสียหลักไปเล็กน้อย เขาใช้พลักหลังเข้าปดคุย ชายร่างยักษ์กระโจนเข้าหาเข้าคอซื้อลิเตอร์ และพยายามเหวี่ยงเธอกระแทกกับกำแพงแต่ลลิตาไวกว่าเธอพลิกมือ จับข้อมือของเขาบิดกลับ แล้วใช้เข้ากระแทกเข้าที่ท้องเต็มแรงชายคนนั้นคำรามเสียงดัง แต่ไม่ยังล้มลิตาไม่ปล่อยโอกาสหลุดไป เธอเปลี่ยนกลยุทธ์ ใช้มวยไทยเข้าสู่ ทีบตรงเข้ากลางอกทำให้เขาเซถอย หลังตามด้วยศอกกลับฟาดเข้าข้างกายจนหน้าหันก่อนจะจับล็อกแขนบิดเข้าหาตัวแล้วเหวี่ยงลงกับพื้นเสียงตึง ดังสนั่นชายร่างยักษ์ล้มลงไปกับพื้นอย่างแรง เขายังพยายามจะลุกขึ้นมา แต่ลลิตากระโดดขึ้นคร่อมใช้ท่อนแขนกดล็อกคอทำให้เขาหายใจไม่ออก นอนอยู่ตรงนั้นแหละ เธอพูดพลางกระชากสายเนคไทของเขามามัดมือไพล่หลัง รอบร้านมีเสียงฝีเท้าของบอดี้การ์ดคนอื่นกำลังวิ่งเข้ามาลลิตารีบคว้าแฟลชไดรฟ์ที่ชายคนนี้พกติดตัว ก่อนจะพุ่งออกไปทางประตูหนีไฟ เตรียมเข้าสู่ฉากไล่ล่าต่อไปฉากบุกถล่มรังโจรล่าเดือด หลังจากตามสืบเครือข่ายมาเฟียมานานลลิตาได้รับข้อมูลว่าพวกมันซ่อนตัวอยู่ในโกดังร้างนอกเมือง เธอและทีมงานวางแผนบุกเข้าไปจับตัวหัวหน้าแก๊งให้ได้ กลางดึก รถตู้ของหน่วยปฏิบัติการพิเศษจอดเงียบห่างจากเป้าหมายไม่ไกลลลิตาในชุดเกราะกันกระสุนเช็คอาวุธและสื่อสารกับทีม เข้าแผน หน่วยซุ่มเตรียมพร้อม หน่วยบุกเคลื่อนที่ ภายในโกดังแก๊งโจรกำลังลำเลียงของผิดกฎหมาย เสียงหัวเราะดังแว่วมาแต่ไกล ชายร่างยักษ์ที่เป็นหัวหน้ากำลังยืนดูอยู่บนชั้นสองของโกดัง เสียงปืนดับเบิลแบเรลจากลูกน้องของมาเฟียดังขึ้นลลิตาส่งสัญญาณ ถึงเวลาโจมตี ลุย หน่วยสไนเปอร์บนดาดฟ้าลั่นใหญ่ เปรี้ยง วิถีกระสุนสกัดปืนของลูกน้องออกจากมือ ทีมบุกพังประตูอู้ระเบิดเสียงดังสนั่นประตูเหล็กปลิวกระแทกพื้นลลิตาพุ่งเข้าไปในโกดัง ยิงปืนไฟฉายติดลำกล้องส่องกวาดหาคนร้าย มันมาแล้ว ยิงแม่งเลย เสียงหัวหน้าแก๊งตะโกนเสียงปืนกลระดมยิงสวนมาเป็นชุดลลิตาหลบหลังลังไม้พลางส่งสัญญาณให้ทีมอ้อมซ้าย ฉากต่อสู้ประชิดตัวชายร่างใหญ่พุ่งเข้ามาหาเธออย่างไม่เกรงกลัวลลิตา ทิ้งปืนคว้ากระบองตำรวจฟาดเข้าใส่ข้อมือ มันจนปืนร่วงก่อนจะพลิกตัวตัดขา แต่มันตัวใหญ่เกินไป มันคำรามแล้วใช้กำปั้นเหวี่ยงใส่เธอ ลิตาก้มหลบและสวนกลับด้วยศอกเข้าที่คาง ตามด้วยเข่ากระแทกท้อง ชายคนนั้นเซไปติดกำแพงก่อนจะชักมีดยาวออกมาลลิตาถอยหลังตั้งท่าเตรียมรับ แต่เธอเร็วกว่า เธอพุ่งเข้าไปคว้าข้อมือบิดกลับทำให้มีดหลุด ก่อนจะใช้ศอกกระแทกท้ายทอยส่งมันลงไปกองกับพื้นหมดสภาพ ตัดจบฉากบู๊ด้วยการจับตัวหน้าใหญ่ เสียงไซเรนตำรวจดังขึ้น ทีมของลลิตากระจายกำลังเคลียร์พื้นที่ เธอเดินขึ้นไปบนชั้นสองหยิบปืนขึ้นเล็งไปที่หัวหน้าแก๊งที่ยืนรออยู่ หมดเวลาเล่นแล้วลลิตาพูดเสียงเย็นชาหัวหน้าแก๊งยิ้มมุมปากกำลังจะหยิบอะไรบางอย่างจากโต๊ะ ปังลลิตายิงเตือนกระสุนแหฉลบไปโดนกำแพงชายคนนั้นชะงักก่อนจะยอมชูมือขึ้นภารกิจจบ โกดังแตกโจรถูกจับลลิตายืนมองเมืองในความมืดพร้อมกับรู้ว่ามันยังจบแค่นี้ฉากเอาตัวรอดจากกับดักนรกใต้เงาหายลลิตาและคู่หูได้รับเบาะแสว่าหัวหน้าแก๊งค้ายาซ่อนตัวอยู่ในอาคารเก่าร้างกลางเมืองพวกเธอบุกเข้าไปโดยไม่รู้เลยว่ามันกระดักภายในอาคารลลิตาเดินนำขณะคู่คอยระวังหลังกลิ่นอับชื้นของฝุ่นและเศษปูนทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ แน่ใจนะว่ามันอยู่ที่นี้ คู่หูถามเบาวุ่นกล้องวงจรปิดจับภาพมันเข้ามาที่นี่เมื่อเช้าลลิตาตอบขณะกวาดตามองไปรอบไร่ทันใดนั้น ติ๊กติ๊กติ๊กเสียงนาฬิกาดิจิทัลดังขึ้นใต้พื้นไม้เก่าลลิตาเบิกตากว้างระเบิดหมอบลง เธอพุ่งตัวผลักคู่หูลงกับพื้นตูม แรงระเบิดทำให้พื้นด้านล่างพังถล่มทั้งคู่ร่วงลงไปใส่ชั้นใต้ดินฝุ่นควันฟุ้งกระจายเสียงอาคารสั่นสะเทือนดังก้องลองลิตารู้สึกถึงแรงกระแทกที่แขนและขาแต่เธอพยายามลุกขึ้นสำรวจร่างกายตัวเองคู่หูของเธอก็อยู่ไม่ไม่ไกลและและยังพอขยับตัวได้ สถานการณ์เลวร้ายลงโครงสร้างอาคารเริ่มแตกร้าวควันไฟเริ่มพวยพุ่งเข้ามา ประตูทางออกถูกเศษซากคอนกรีตถล่มปิดเราต้องออกไปก่อนที่ที่นี่จะพังลงมาคู่หูพูดเสียงกระเซ้าลลิตามองไปรอบแล้วแล้วเห็นช่องระบายอากาศด้านบน นั้นอาจเป็นทางเดียวที่จะหนีได้ ฉากเอาตัวรอดลลิตาดึงเข็มขัดออกมาใช้มันเกี่ยวกับโครงเหล็กที่ยื่นออกมาเหนือศีรษะ เธอไต่ขึ้นไปอย่างระมัดระวัง เมื่อขึ้นไปถึงเธอใช้แรงทั้งหมดถีบฝาเหล็กของช่องระบายอากาศจนมันเปิดออก ขึ้นมาเร็วเธอส่งมือให้คู่หูที่กระโดดเกาตามมาแต่ในวินาทีนั้นเอง คมม กำแพงอีกฝั่งพังลงมาทำให้เปลวไฟลุกลามเร็วขึ้นลิตาและคู่หูคลานไปตามช่องระบายอากาศฝุ่นและควันทำให้หายใจลำบากแต่เธอพยายามกลั้นใจเอาไว้ ทางออกอยู่ตรงหน้าลลิตาเตะฝาปิดช่องระบายอากาศอีกครั้งก่อนจะพุ่งตัวออกไปยังบันไดหนีไฟข้างอาคารเธอช่วยคู่ปีนออกมาก่อนที่โครงสร้างจะถล่มตามหลังไป ตุ่ม อาคารพลงไปข้างหลังพวกเธอพอดีลลิตามองไปเห็นเปลวไฟโฟมกระหน่ำอยู่เบื้องหลัง เธอหอบหายใจแรงก็จะหันไปสบตากับคู่หู ทีหลังถ้ามีแผนบุกที่ไหนบอกฉันก่อนว่าเป็นกับดักนะ คู่หูพูดติดตลก ทั้งที่ยังหอบหนักลลิตาอมยิ้มเล็กน้อย ก่อนจะกดวิทยุสื่อสารไปยังทีม หน่วยสนับสนุนเป้าหมายหลบหนีอาคารถูกทำลาย แต่เรายังมีชีวิตอยู่ นี่เป็นเพียงการเริ่มต้นของศึกใหญ่ที่รออยู่ข้างหน้าชักดวลปืนในสถานการณ์กดดันตอนที่สิบแปดลลิตาไล่ล่าคนร้ายมายังข้างร้ายมางท่าเรือ หลังจากสืบพบว่าเครือข่ายค้าอาวุธเถื่อนกำลังทำการซื้อขายสำคัญ เธอแอบซุ่มอยู่หลังลังไม้ใช้สัญญาณมือส่งให้ทีมปิดล้อมพื้นที่ แต่ก่อนที่พวกเธอจะเข้าจับกุมเสียงปืนก็ดังขึ้น ปัง ปัง ซุ่มยิง คู่หูตะโกน พวกมันรู้ตัวแล้ว กระสุนพุ่งมาเป็นชุดจากทุกทิศทางลลิตาหลบหลังโค้งเหล็ก รู้ตัวว่าถูกล้อม ทีมของเธอกระจัดกระจาย ไม่มีทางหนีง่ายไอสถานการณ์ตอนนี้ กระสุนเหลือแค่ห้านัด ไม่มีทางถอย ต้องบุกทะลวงออกไป ศัตรูมากกว่าเท่าลลิตากำปืนแน่น หายใจลึกก่อนจะตัดสินใจ ต้องเล่นเกมดวลปืนกับพวกมัน การดวลปืน นัดแรกดับไปเธอเล็งที่โคมไฟบนเพดาน และแล้วเหนียวไกปัง แสงไฟกระจายความมืดปกคลุมพื้นที่บางส่วนทำให้พวกมันเริ่มสับสนสองนัดที่สองวอสจัดการมือปืนในเสี้ยววินาทีที่ศัตรูเผลอลลิตาพุ่งออกจากที่กำบัง ยิงสวนเข้าหามือปืนคนแรกที่ถือปืนไรเฟิลกระสุนพุ่งเข้าที่หัวไหล่มันล้มลงทันทีสามนัดที่สามเล่นกับเงา ใช้ประโยชน์จากไฟที่ดับ มุดตัวไปยังเงามืด ก่อนจะจะยิงไปแทงน้ำมันทำให้เกิดประกายไฟพวกมันแตกตื่น มันอยู่ทางซ้าย หนึ่งในคนร้ายตะโกน แต่มันช้าไปแล้วสี่นัดที่สี่หลอกล่อกับดักลลิตาใช้เสียงปืนล่อให้คนร้ายบางส่วนเดินเข้ามาใกล้ ก่อนจะพุ่งตัวออกมาตึปืนของมันกระเด็น แล้วใช้สันปืนกระแทกเข้าที่ข้าง ส่งมันลงไปกองกับพื้นห้านนัดสุดท้ายศัตรูตัวฉกาจหัวหน้าแก๊งปรากฏตัว มันถือปืนลูกโม่พร้อมรอยยิ้มเย้ยหยัน กระสุนหมดแล้วสินะ มันหัวเราะพร้อมเล็งปืนมาที่เธอลลิตารีตาก็จะก้มตัวคว้าปืนจากศัตรูที่เธอจัดการไปก่อนหน้า แล้วเงยหน้าขึ้นเหนี่ยวไกทันที ปัง กระสุนพุ่งเข้าที่ขาคอของหัวหน้าแก๊งมันร้องลั่นก่อนจะล้มลงกับพื้น ทุกอย่างเงียบลง เสียงไซเรนตำรวจดังขึ้น ทีมของเธอเคลียร์พื้นที่และเดินเข้าไปหาหัวหน้าแก๊งที่กำลังนอนเจ็บอยู่บนพื้น ฉันไม่พลาดหรอก เธอพูดเรียบๆก็จะใส่กุญแจมือมันไม่ลังเลนจบดวลปืนภารกิจสำเร็จ สู่บนรถไฟ ปลายกระบอกปืนบนรางเหล็กสถานการณ์ ลลิตาได้รับเบาะแสว่าจำแกงจะกำลังลักลอบขนอาวุธเถื่อนทางรถไฟ ถึงกระโดดขึ้นรถไฟขบวนหนึ่งที่กำลังมุ่งหน้าออกจากเมือง โดยไม่รู้ว่าพวกมันกำลังรอเธออยู่ ขณะที่รถไฟวิ่งเร็วขึ้น เสียงหวูดังแทร่พัดลมเย็นลลิตาค่อยที่เคลื่อนตัวผ่านโบกีสายตาสอดส่องหาผู้ต้องสงสัย ทันใดนั้น เธอมาแล้ว ลูกน้องของมาเฟียโผล่ออกมาจากห้องโดยสารด้านหลัง เปิดฉากยิงทันที ปัง กระสุนจากกระจกหน้าต่างกระแสลมแรงพัดเข้ามาลลิตากระโดดหลบหลังที่นั่งรถไฟก่อนจะโต้กลับ ปัง เธอยิงสวนไปโดนแขนของศัตรูตัวแรกมันร้องลั่นก่อนจะล้มลง ฉากต่อสู้ประชิดบนรถไฟที่กำลังวิ่ง ทันใดนั้น ลูกน้องอีกคนกระโจนเข้าหาเธอ คว้าคอเสื้อแล้วกระแทกเธอกับผนังโบกี้ลลิตาสวนกลับด้วยศอกกระแทกเข้าที่ซี่โครงทำให้มันเซถอยหลัง ศัตรูเหวี่ยงหมัดใส่เธอตัวหลบแล้วแล้วจับข้อมือมันบิดกลับ ก่อนที่มันจะตั้งตัวได้เธอกระโดดถีบเข้าที่อก ส่งมันกระเด็นไปกระแทกประตูกีแต่ศัตรูยังไม่หมด ชายร่างยักษ์อีกคนโผล่ออกมาพร้อมมีดสั้นในมือ มันพุ่งเข้าหาเธอแทงเร็วและหนักหน่วงลลิตาหลบเฉียดฉิวก่อนจะใช้หมัดสวนเข้าที่ขากรรไกรแต่แรงของมันมากเกินไป มันกระชากแขนเธอแล้วเหวี่ยงตัวเธอไปชนเบาะนั่ง สถานการณ์แย่ลง ศัตรูควักปืนออกมาลลิตาไม่มีทางเลือกเตะปืนในมือมันกระเด็นก่อนจะใช้โอกาสนั้น กระโดดขึ้นราวจับเหนือศีรษะแล้วใช้ขาสองข้างรัดคอแล้วบิดให้ล้มลง ตอนที่อิชวสาม ความจริงที่ซ่อนอยู่ลลิตายืนอยู่หน้าโคตของพ่อเธอที่เคยเป็นตำรวจมาก่อนนี่ถูกพบถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมในอพาร์ตเมนต์ของตัวเอง เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่เคยมีคำตอบ และวันนี้ก็ถึงเวลาที่จะค้นหาความจริงนั้นที่มีเอกสารและภาพถ่ายเขาเธอที่ซ่อนอยู่ในลิ้นชักบางใบ ระหว่างการสืบสวนและการค้นหาหลักฐานลลิตาได้ค้นพบว่าพ่อของเธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีอาชญากรรมที่ไม่ได้เปิดเผยและตามหลักฐานที่แสดงถึงการมีส่วนร่วมของนักธุรกิจใหญ่ที่เคยเป็นเพื่อนร่วมงานของพ่อเธอมาก่อน ชื่อนายวิทยามโนธรรมซึ่งมีประวัติอาชญากรรมที่ซ่อนอยู่ ลลิตาเริ่มรู้สึกถึงการทรยศครั้งใหญ่ ที่อาจเกี่ยวข้องกับ การฆาตกรรมพ่อเธอ เธอเริ่มค้นหาความเชื่อมโยงระหว่างนายวิทยาและเครือข่ายอาชญากรรมใหญ่ หลังจากที่เข้าไปเจาะลึกข้อมูลในคอมพิวเตอร์ของพ่อ เธอพบว่าพ่อของเธออาจรู้บางอย่างที่สำคัญเกี่ยวกับการฟอกเงิน และการค้าอาวุธเถื่อน ที่อาจเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมครั้งนี้ ฉากเปิดเผยความจริตา พบว่ามีการสั่งการจากนายวิทยามโนธรรม โดยตรงเพื่อทำให้พ่อของเธอต้องตาย เหตุผลก็คือพ่อของลลิตารู้เกินไปเกี่ยวกับกิจกรรมอาชญากรรมของนายวิทยา และการที่เขาจะเปิดเผยข้อมูลนั้นต่อสาธารณะทำให้เขาต้องตกเป็นเป้าหมายลลิตา เบาะแสจากการสนทนาทางโทรศัพท์ของพ่อที่บันทึกไว้ในระบบสำรองข้อมูล เสียงของนายวิทยาสามารถยืนยันได้ว่าเขาคือที่สั่งฆ่าพ่อของเธอ พ่อของเธอรู้เกินไป เขาเป็นภัยต่อธุรกิจของเรา เสียงของนายวิทยาดังขึ้นจากเครื่องบันทึกและได้ตามองไปที่เอกสารเหล่านั้น ด้วยความโกรธเกรี้ยวในใจ เธอรู้ว่าเธอไม่ได้แค่ล้างแค้นให้พ่อ แต่ต้องเปิดเผยความจริงเพื่อให้คนที่อยู่เบื้องหลังได้รับโทษตามกฎหมาย การปะทะกับนายวิทยา สถานการณ์ปัจจุบัน ลลิตาค้นพบที่อยู่ของนายวิทยาในพื้นที่หรูหราของเมือง เธอตัดสินใจไปเผชิญหน้ากับเขาเอง เมื่อถึงที่หมาย เธอเห็นเขากำลังเดินออกมาจากอาคารอย่างมั่นใจ ลลิตาหยุดยืนอยู่ห่างจากเขา มองเขาด้วยความเกลียดชัง นายวิทยา พ่อของฉันตายเพราะนาย นายวิทยาหัวเราะเย็นชา พ่อของเธอไม่สามารถให้ความจริงถูกเปิดเผย เขาเลือกที่จะพูดมากเกินไป ลลิตายิงคำถามกลับไปอย่างไม่เกรงกลัว แล้วจะทำยังไงกับฉัน ทำร้ายฉัน เหมือนกับพ่อของฉันหรอ นายวิทยามองเธอด้วยความท้าทายก่อนจะพูดว่า เธอคิดว่าฉันจะจะปล่อยให้เธอลุกขึ้นมาทำลายธุรกิจของฉันหรอ เธอจะต้องจ่ายค่าที่มาช้าไป ก่อนที่การเผชิญหน้าจะถึงจุดสูงสุด ความตึงเครียดระหว่างทั้งสองเพิ่มขึ้น จนกระทั่งการพูดจาจบลง โดยการลลิตาตัดสินใจเข้าไปจับกลุ่ม หรือทำลายแผนการของนายวิทยาทันที บทสรุป นายวิทยามโนธรรมเป็นคนที่สั่งฆ่าพ่อของลลิตา เพราะเขารู้เกี่ยวกับกิจกรรมผิดกฎหมายของนายวิทยา และทำให้ลลิตาต้องสืบหาความจริง และทวงความยุติธรรมเพื่อพ่อของเธอ ตอนที่ สิบสี่ หายไปในความมืด ลลิตายังคงตามสืบหาหลักฐานเกี่ยวกับการฆาตกรรมพ่อของเธอในระหว่างนั้น เธอได้รับเบาะแสจากสายลับคนหนึ่ง ที่เคยทำงานร่วมกับพ่อของเธอในการสืบสวนคดีใหญ่ๆว่ามีข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับนายวิทยามโนธรรมและกิจกรรมของเขาที่ถูกซ่อนไว้ สายลับคนนั้นติดต่อมาหลายวันก่อนที่จะหายตัวไปอย่างลึกลับ ลลิตาจึงตัดสินใจเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการหายตัวไปของเขา ฉากพบศพของสายลับ ลลิตาตามไปยังที่อยู่ที่ถูกส่งมาในข้อความสุดท้ายของสายลับที่หายไป และพบว่าห้องของเขาถูกทำลายราวกับมีการต่อสู้ มีร่องรอยเลือดอยู่ที่พื้น และหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเขาก็เปิดอยู่ แสดงเอกสารที่เชื่อมโยงกับนายวิทยาในห้องมีเบาะแสที่ชัดเจนว่าสายลับคนนี้ถูกฆาตกรรม แต่ไม่มีหลักฐานว่าใครเป็นคนฆ่าเธอ หรือต้องการปิดปากเธอขณะนั้นเอง ลลิตาได้ยินเสียง ฝีเท้าใกล้เข้ามา เธอตัดสินใจหลบซ่อนตัวในเงามืด และคอยสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้น การเปิดเผยของมือสังหาร คนร้ายที่เข้ามาคือลูกน้องของนายวิทยามโนธรรม ผู้รับคำสั่งให้จัดการสายลับเมื่อคนร้ายเห็นว่าลลิตาไม่อยู่ ในห้องเขาเริ่มค้นหาหลักฐานบนโต๊ะและคอมพิวเตอร์ จนกระทั่งพบเอกสารสำคัญเกี่ยวกับธุรกิจผิดกฎหมาย ที่นายวิทยากำลังทำลลิตาเห็นความเคลื่อนไหวจากมุมหนึ่งของห้องก่อนจะตัดสินใจออกจากซ่อนอันต่อการต่อสู้เริ่มขึ้น คนร้ายหันมาเห็นลลิตาและยิ้มเย้า เธอก็เหมือนพ่อของเธอ ใช้ความคิดมากเกินไปจนต้องจบแบบนี้ ลลิตาไม่รอช้า ดึงปืนออกจากเข็มขัด ยิงไปที่ขาเขาทำให้ล้มลง แต่นายวิทยาสั่งให้ลูกน้องคนนี้ไม่ฆ่าลลิตา และแค่ทำให้เธอปวดหัวสักหน่อย คนร้ายจึงพยายามจับลลิตา ลุยเข้ามาในระยะประชิด แต่ลลิตาใช้หมัดสวนกลับไปที่ท้อง แล้วบิดแขนของเขา คนร้ายปล่อยปืนและตกลงไปบนพื้น ขณะที่ลลิตาเอาชนะและจับมือเข้า ก่อนจะพูดว่านายวิทยาไม่ได้สั่งการแค่ฆ่าพ่อของฉันนะ แต่รวมถึงคนที่รู้มากเกินไปด้วย การเปิดเผยความจริง ก่อนที่คนร้ายจะฟื้นตัวจากการถูกจับกุม ลลิตาถามเขาว่า ใครเป็นคนสั่งฆ่าสายลับนั้น ลูกน้องของนายวิทยายิ้มอย่างเจ้าเล่ห์และบอกว่ามันคือนายวิทยาเอง เขารับคำสั่งจากนายวิทยาให้ฆ่าสายลับ ที่ล่วงรู้ความลับเกี่ยวกับการฟอกเงินและการค้าอาวุธที่เขากำลังเดินการลิตารู้ว่าตัวเองใกล้จะความจริงที่เกี่ยวข้องกับพ่อของเธอมากขึ้น และจะต้องจับกุมนายวิทยามโนธรรมและทำลายอาณาจักรอาชญากรรมที่เขาสร้างขึ้นให้หมดสิ้นไป จบตอน เหตุการณ์ที่ทำให้ลลิตารู้ว่า สายลับคนนี้ถูกฆ่าจากคำสั่งของนายวิทยามโนธรรมทำให้เธอตัดสินใจเข้าสู่เกมอันตรายที่จะนำเธอไปสู่การเผชิญหน้ากับผู้อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง